โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมแล้วเช่นเคยเช่นเคยเช่นเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะโอ้โห วันนี้ผม เออ ไปเจอเกมเกมหนึ่งมานะเอ้ยสองเกมเลยแหละเออเออสองเกมนะ เป็นเกมยิงปืนนะเจอหน้ากันกับประเทศจีนนะโอ้โหรวมกันมาเลย เนี่ยฮะเกมนี้นะเนี่ยฮะเกมเนี้ยแล้วก็เกมนี้นะนี่นี่ สองอันนี้แล้วก็เกมนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ในประเทศไทยเกมนี้ก็เล่นดีภาพสวยอันนี้ดีกว่านะเดี๋ยว เออ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสอนโหลดเกมนี้นะ ก็ง่ายๆนะเกมนี้โหลดง่ายๆนะ มาดูกันเลยนะก็ง่ายๆนะ ก็ยศก็มีอยู่ฮะผมก็ยังไม่ได้ไปถึงไหนนะครับก็ ก็ยากนะยากที่จะคิดนะ ก็ดูกันได้เลย ฮะต้องโหลดให้เต็มร้อยอะแป๊บเดียวของผม คุณก็ต้องสมัครอีเมลอะไรด้วยนะ แต่ผมมีสูตรไม่ต้องสมัครอะก็แค่ใส่ชื่อลงไปมันจะมีตัวเลขให้นะก็ลองทำ มีหลายวิธีอะ อืมอืม วันนี้ก็กะจะมาเล่นสักตาหนึ่งก็ได้นะ ตาเดียวก็ได้นะ กดตรงนี้สีฟ้า ผมสมัครไว้แล้วอะ กว่าจะสมัครเป็นนะก็ ใช้เวลา ขอขอหักนิ้วกันนะ ก็รอนานหน่อยนะอัดคลิปทีไรแม่ง นานทุกทีนะ ตรงนี้ ก็กด ก็กดเข้าไปตรงรูปทหารยิงปืนนี่คือ ไอ้บนนี้ก็เป็นยศนะกดตรงรูปทหารยิงปืน แล้วก็เลือกห้องได้นะ แล้วก็เลือกอันซ้ายนะอันซ้าย มังเออมันมีห้อง เอาห้องแรกนะกดเข้าไป คนเต็มเต็มเต็มสิบนะ เดี๋ยวคนเล่นนะ ห้องนี้ก็ได้อะ กดเข้าไปตรงอันล่างสุดนะเวลาเลือกห้องได้เลย มีคนล็อกห้องไว้ด้วยนะ โอ้โหยศยศเทพๆนะแต่ก็กากนะ มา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  โชว์ความกากนะ เกมนี้ก็กากนะเล่นแล้วก็กากนะ เน็ตหลุดปะวะอ๋อมันต้องเปิดเน็ตเล่นด้วยนะ กูแค่ เกม เกมหายตัวนะฮะเกมนี้เป็นเกมหายตัว มันให้หายตัวก็ขอจบรายการไปแค่นี้มันแหลกครับ เจอกันคลิปหน้านะ